ดรเอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะคะมันมีประเด็นเพราะว่ามีคนไปร้องต่อกรรมาธิการปปช ว่า ดรเอเนี่ยร่ำรวยผิดปกติ
อืม
นะคะคือรายละเอียดเรื่องนี้เนี่ยนะคะทางคุณธีรชัยพันธุมาศสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะโฆษกของกรรมาธิการปปชนะคะชุดนี้ที่มีคุณเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเป็นประธานเนี่ยนะคะก็แถลงข่าวบอกว่ามีผู้ร้องเรียนไม่ประสงค์ออกนามค่ะมายื่นคำร้องต่อพลตำรวจเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทขอให้ตรวจสอบดรเอนะคะว่าร่ำรวยผิดปกติหรือไม่ เพราะว่าถ้าไปดูเอกสารของการยื่นบัญชีทรัพย์สินต่อปปชเนี่ยดรเอยื่นทรัพย์สินเมื่อปีห้าเก้าตอนนั้นมีทรัพย์สินสี่สิบสี่ล้านบาทเศษ แต่ถัดมาปีหกสามค่ะมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นมาเป็นเจ็ดสิบสี่ล้านแล้วก็ล่าสุดปีหกสี่มีทรัพย์สินรวมกับภรรยาเพิ่มขึ้นสามร้อยสี่สิบสองล้าน
อืม
เขาก็เลยมองว่ามันเป็นความร่ำรวยที่ รวดเร็วเกินไป
เขาเรียกว่ามีอัตราเพิ่มขึ้นอย่างผิดปกติ
อืม นั่นแหละรวดเร็วเกินไปนั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีการมายื่นเรื่องโดยที่เจ้าตัวไม่ได้เปิดเผยตัวนะคะมายื่นเรื่องกับทางกรรมาธิการปปช
อืม
จากการตรวจสอบของทีมงานของกรรมาธิการปปชเบื้องต้นมีหลายอย่างที่น่าสนใจค่ะและก็มีข้อมูลที่ทางฝ่ายผู้ร้องให้มาเช่นโครงการจัดซื้อจัดจ้างของสจลและโครงการที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานในกทมรวมถึงบริษัทบางส่วนให้ตรวจสอบว่ามีการรับเงินหรือไม่นะคะนอกจากนั้นยังมีการตั้งข้อสังเกตเรื่องของอัตราเงินเดือนอัตราเบี้ยประชุมของดรสุชัชวีว่าทำไมมันเพิ่มขึ้นหลายล้านบาทมีเรื่องการโอนที่ดินมีเรื่องอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเเขาบอกว่า
อ่า
ก็เลยจะมีการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะจะมีการเชิญทั้ง กรมสรรพากรมาสอบถามด้วยนะคะว่าดรเอเนี่ยเสียภาษีอย่างถูกต้องหรือเปล่านะคะแล้วก็รวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องกับดรเอนะคะก็จะมีการเชิญมาสอบข้อเท็จจริงต่อไปทีนี้ มาสอบกันมายื่นกันช่วงนี้เนี่ย
อืม
มันจะคิดอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากการเตะตัดขาสกัดดาวรุ่งหรือเปล่า
คือ ผลการสอบจะออกมายังไงไม่รู้แหละนะว่าผิดปกติหรือไม่ผิดปกติแต่คนเสีย ผลความเสียหายมันเกิดขึ้นแล้วหมายถึงความว่าความเสียหายคือเกิดกับชื่อเสียง
เกิดขึ้นแล้ว ค่ะ
และ คะแนนนิยม ของคนที่ถูกร้อง
ใช่ค่ะผลกระทบเกิดขึ้นแล้วนะคะเพราะว่าข่าวลงกันไปทั่วเลยค่ะว่ามีคนให้สอบดรเอว่าร่ำรวยผิดปกติเนี่ยนะคะทีนี้นักข่าวก็เลยเอาประเด็นนี้ไปถามกรรมาธิการปปชว่า
นะ อ่า
นี่กลั่นแกล้งกันหรือเปล่าเพราะว่านี่เขาก็ช่วงหาเสียงแล้วคะแนนเขาก็โอเคนะกำลังแบบ
อ่า อ่ากำลังดีกันอ่า
กำลังมาเนี่ยนะคะ ทางคุณนิรชัยบอกว่า ตนไม่ทราบ เพราะว่ามีเรื่องนี้เข้ามาให้เราตรวจสอบก็ต้องตรวจสอบและเป็นไปตามกระบวนการไม่มีธงทั้งสิ้นตรวจสอบตามประเด็นและก็ได้รับเรื่องนี้มาก่อนล่วงหน้าเป็นเดือนแล้วซึ่งเรื่องร้องเรียนดังกล่าวที่จะมายื่นก็มาก่อนที่ดร.เอจะเปิดตัวลงผู้สมัครผู้ว่ากทมหรือไม่อันนี้ไม่ทราบ
อันนี้แหละคือจุดสำคัญ ผมจะถามอยู่พอดีว่า สมมุติว่าดรเอไม่ลงสมัครผู้ว่ากทมเนี่ยนะ
ค่ะ
คือไอ้เรื่องตรวจสอบก็เป็นหน้าที่กรรมาธิการเขานะเราไม่ไปไม่ไปว่าอะไรว่า
ค่ะ ค่ะ
ตั้งคำถามเล็กๆว่าถ้าดรเอยังคงเป็นดรเอไปเที่ยวบรรยายพี่เอยังงุ่นไปร้องเพลงไปอะไรต่างๆนี่นะ
อืม
จะมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นหรือเปล่า
ฉันขอถามอีกคำถามหนึ่งนะ คืออันเนี้ยกรรมาธิการปปชเนี่ยยังไม่ได้มีการตรวจสอบใดๆแต่มาแถลงข่าว
อืม อืม
แบบนี้ มัน มันดูแล้วเนี่ยมันก็ทำให้ได้นึกไปถึงว่าเอ๊ะมันมีมันมีความพยายาม ที่จะทำให้มันเป็นข่าวขึ้นมาเพื่อหวังอะไรหรือเปล่า
เพราะเอาว่ากันตามตรงนะคุณนันทิยา
ค่ะ
อย่างคุณธีรัชชัยเนี่ยก็ท่านก็เป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
ค่ะ
พรรคก้าวไกลก็ส่งผู้สมัครลง ผู้ว่ากทม
ลงเหมือนกันคุณวิโรจน์
นะ อ่า
คือคือมันมองได้หลาย
มองได้หลายมุม
มองได้หลายมุม
นี่ไม่ได้กล่าวหาแต่ว่ามีคนบอกตั้งข้อสังเกตได้หนึ่งสองสามสี่เยอะแยะไปหมดเลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็ต้องทำทุกอย่างให้โปร่งใส
นะ อืม
นะคะ